แม่ลูก แม่ปล่อย ลูกไปแม่ไปด้วย
ก็ลงไปส่งเดี๋ยวเขาพาไป
เจ็บขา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 ขึ้น เจ็บขา
ไปโรงพยาบาล
แผลเปิดแผลเปิดแผลเปิด ไป
เราก็ยังมีเรื่อง
ไปต้นโลกก่อนออกก่อนออกก่อน
นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เบิร์ตว่าเบิร์ตจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง โอ้โหนี่คือหน้าบ้านเช่านะครับในซอยพัฒนา2ถนนพัฒนาตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตช่วงเย็นเมื่อวานนะครับตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมีคนเจ็บ2คน นั้นมีนายพานุพงษ์แซ่แต่อายุ36ปีคนนี้เป็นคนเช่าห้อง ถูกยิงที่ขานะครับถูกพาส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตอีกคนคือนายโสรสชิดเชี่ยวอายุ41คนนี้เจ้าของบ้านเช่าคนนี้เจ็บที่ไหนอะเบ้าตาขวาแล้วก็หัวแตก นะครับเจ้าของบ้านเช่าเล่าบอกว่าพานุพงษ์เนี่ยทำเสียงดังตอนกลางคืนแล้วชอบไปจ้องหน้าผู้หญิงเขาไอ้คนเช่าคนอื่นเขาก็กลัวผ่านมาเนี่ยให้โอกาสแล้วพานุพงษ์ให้โอกาสมา3ครั้งแล้วแต่ครั้งนี้สุดทนนะครับก็จะให้พานุพงษ์ย้ายออก พอไปบอกพานุพงษ์ไม่พอใจโวยวายโวยวายนะครับแล้วโทรไปตามแม่ไปตามน้องมาก็มามีการฉุดกระชากนะครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน แล้วตอนนั้นนะโสรสนะก็พกปืนไปด้วยใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับเจ้าของหอก็เอาพกปืนไปด้วยพอพานุพงษ์เห็นก็จะกระโดดแย่งกันไปแย่งกันมานะครับแล้วปั้ง ใส่ขาพานุพงษ์ฮะได้รับบาดเจ็บตำรวจบอกมันเป็นเหตุซึ่งหน้านะผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้วางแผน มาก่อนหรอกแต่เดี๋ยวจะตรวจสอบว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุน่ะมันมีใบอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าครับ